ไปไปไป
กดเลยกดเลย
ส่งมาในกลุ่มส่งมาในกลุ่ม
ไม่ใช่อันนี้อยู่ในโหนกระเต็ง
เออมึงก็ส่งมามึงก็ส่งลิงก์มาดิ
ก็ส่งน้ำเฮียเลยมึงก็ search ไปดีโหนกระเต็ง
เอ้ยได้ครับน้อง
Match found.
โหนกระเตงเลยสัตว์
เชื่ออะไรสัตว์กูเปิด stream อยู่เดี๋ยว stream กูบิน
แบบนั้นแบบ
และอะไรอะเกี่ยวอะไรกับกูก็กูโหนกระเตงอยู่อะไอ้เหี้ย
ตรงไหน
เคียพวกเฮียเนี่ย
ไปเอ็ม
โอ้
กดเถอะกดเถอะ
ไอ้หมิงไอ้หมิง
กดเถอะ
เออนั่งดูแทนเปื่อยๆไปแต่ช่วยตัวเองไม่ได้อะ
ไอ้สัตว์
เฮ้ย
เชื่ออะไรแม่งเสียงดังโอ้โหไอ้จัด
ยอม ขอบคุณครับ
เหี้ยเสียงคนแป๊บนึงนะกูปิดไว้แป๊บละ
กูลืมเลือกตัวไอ้เหี้ย มา ไม่ได้ใส่ดิ ยอมได้ ก็ไม่ได้ตัดเล็บไง
พวกมึงเลือกตัวกันเนี่ย โอ้ย แม่งเอ้ยสะอึก
เลือกตัวแล้วเหลือเฮียใครอะยังไม่เลือกอะ
เชื่อใครวะเนี่ย
แม่กูส่งข้อความเสียงมาว่าอะไรวะ
หญิงไปเซเว่นไหม
โหไปเซเว่น
เอ้า แม่ แม่ชวนไปเซเว่นวันนี้
ฮัลโหลว่า
เสียงใครในเกม
ฮะ
อาทิตย์
เสียงใครในเกม
ไอ้หมิงมันเปิดเชี่ยอะไรไม่รู้
ตอแหล
กูคุยกับแม่
ไอ้หมิงโคตรสุดเลย
จริง
เอา
ไอ้หมิงเพื่อนรัก
ก็กูคุยกับแม่ไอ้เหี้ย
ตอแหล
จริง
อ่าเดี๋ยวกูเปิดคลิปเสียงให้ดูนะ
ตอแหล
น่ะไอ้เชี่ยหมิงมึงเปิดอะไรไม่รู้ไอ้สัสโอ้เมียกูโทรมาเลย
เอาก็กูคุยกับแม่เป็นเหี้ยเลย
ดูละ
แม่มันส่งคลิปเสียงมาอีดอก
เอานี่ไง
ตอแหล
หมิงไปเซเว่นไหม
อะไร
เนี่ยแม่กูชวนไปเซเว่น
Match found.
แม่
อยากเล่นเกมดีๆอยากให้ลบเกม
ไม่หลุดวะ
โอ้ถือ
เออไว้
โอ้ก็เล่นดีๆแล้ว
ไม่แม่ไม่ได้หลุด
ที่มันไร้เซสตีโร่ ที่มันมองที่มันมองเซสตีโร่
เขาก็เล่นดีแล้วครับ
เนี่ยของแม่กูอะ
เธอ
แม่กูโทรมา
เธอ
คือแม่ ฮัลโหลว่า จะไปตอนไหน
ถ้าได้อีกรอบ
จะไปตอนนี้บอจะไปนะไผ่
พัน
โอ้ยครับ
จะจะไปตอนไหนตอนนี้นะ
ไอเชี่ยมึงมึงมึงอย่าเปิดนู่นเปิดนี่นะ
จะ ไผ่พาไป
แง่มันเองนั่นน่ะ
ส่วนตัวไป
ไปโลด ซื้อซื้อซื้ออย่างไม่ให้กินน้ำด้วยจะไปนะ
ก็อะไร
ทำไมหนูไม่เรื่องออกวะ
กลับไปได้ยันหมู่เขามาให้ไป บอกโอ้มันบอกให้ไปมันว่าเออ
โอ้โหปัญญาอ่อนเลยมึงอ่ะ
เกี่ยวอะไรกับกูวะเกี่ยว
ต่อย
เออ
อะไรกับกูวะไอ้สัส
กูปะเอาไปไอ้เหี้ยมึงต่อย ต่อยกูปะ
เออ
ต่อยกูปะไอ้เหี้ยมึงต่อยกูปะเอาปะ
ครับครับซื้อเจ้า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 สิไปบ่ล่ะ ก็ยากอยู่บอกเลยกัน
เอออย่าอยู่ไอ้สัส
เฮียนี่เฮียนี่ไม่รักแม่เด้อ
ก็ยากอยู่
เออ
อาจารย์อ่ะไม่รักแม่เด้อ
ยาก ยากอันแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยแหละ
เอออย่า
แจกกะหรี่เนาะ แจกกะหรี่เปล่า
อืม
แจกกะหรี่เปล่าน้อง
เพราะ ไปกินอยู่เห็นว่า
มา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  กูจะจัดแม่งเชียวยิงหัวตุงตุงเต็งแต้งอ่ะเออธรรมดา โอ้โหไอสัตว์เมื่อไหร่จะได้เล่นวะ
Match found.
ไม่ได้เล่นวะ
เอาเน็ตกูทำไมแดงวะ กูเปิดโทรศัพท์เมื่อกี้นี้หรือเปล่า ไม่มีใครกดอ่ะเมื่อกี้นะ ใครไม่กดก็ไม่รู้มึงกด login ยัง กดล็อกยัง
จากใคร
ฟังมันบอกโกดมึงยายนะฟังมันบอกโกด มึงเบื้องขวาน่ะขวาสุดอะขวาบนน่ะมันเบื้องว่าไฟฝั่งมันอะไผกดแหละ
แล้ววันวันวันไหนกูจะได้เล่นวะฮะ
ถ้ามันบ่ได้อันนี้นะมึงกดยกเลิกเดี๋ยวกูสิพาไปเรียนอีกอัน อีกแบบหนึ่ง
อืม
ลงแหลงนะลงแหลงเขาจังกดทุกคน
กูอยากกระทืบได้อีลงแรงอ่ะไอ้เหี้ยแม่งยิงคนวิไลกูอะ
สะ นี่สหัส สหัสมัก สหัสมักหาหากะเวลนึงอ่ะ
มีถือ
กูหากะเวลสิบสี่
เออระดามึงมาสาลุยสาลุจอยบนไหนนะดำตะนุ่มกะปิเพื่อ
มึงเป็นอะไรครับทีเนี้ยแต่ทำให้กูแป๊บเดียวเนี่ยตอนนี้แบบกูนะไม่ได้โคตรต่อยทำก็ไม่โคตรแม่
ฮัส ไอ้ สัตว์ไม่น่ะข้อกระจอกได้ไหมไอ้เชี่ย
มันอะไรทั้งหลายเหี้ยภาคกูแห้ง
ไม่อ่ะ
เฮ้ย
ไม่เท่ากูเลยสักนิดเดียวอ่ะเชี่ยกระจอกเอ้ยไอ้บาง
เหี้ยที่ มือกูไม่ อะไรอ่ะ
stream อยู่เพื่อนไอ้บาง stream อยู่ไอ้บาง stream อยู่
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
ไอ้เชี่ยกูเชี่ยเนี่ย
มึงกลับตบตบปากสามร้อยทีตบปากสามร้อยที เร็ว ตบปากสามร้อยที มึงได้ยินไหมเนี่ย
ไอ้สัตว์เงียบเลย
จบแล้วไงมึงไม่ได้ยินกูหรอ
บัง มาดิมึงตบดังๆดิตบดังๆ
เออตบดังๆต้องตบในดังๆนะ
แม่มึง แม่มึงอะ
ไม่ได้ยินเหรอวะเนี่ยมึงตบอย่างเงี้ย
เป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
เห็นไหม
เป็นเหี้ยอะไรอ่ะเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
เออ
กระจอกแล้วมึงตบอย่างเงี้ยตบตบปากสามร้อยที
ประเด็น
โอ้โหเน็ต
พี่มาลีพี่มาลีมาลี
โอ้เน็ตกูปิงเชี่ยอะไรวะเนี่ยโอ้
ครับน้อง ครับน้อง
มึงไม่
ครับน้อง
ตาย
มึงไม่ซื้อปืนอ่ะมึงไม่ซื้อปืนอ่ะ
ครับน้อง
มึงไม่ซื้อปืนอ่ะ
เน็ตทำไมกูปิงยังเลยวะ กูเปิด stream แล้ววะ
เออเฮียบังปิงอ่ะ
เออไม่ไหววะ เปิด stream แล้วโอ้
สู้ไว้คนเรา
เน็ตแม่ง ping อะไม่เสถียรเลย กูจะตายเพราะเน็ต ping นี่แหละโอ้โอ้โหตายตายตาย ตายตายบอกเลยตาย
ไม่ได้
Let's go, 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 let's go.
ใคร ใครเลย go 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 บุกเลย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 
โอ้โห ping ไม่ไหว
เอ้ยมันไปบี
ไหวไหวไหว
ครับผม
มันไปบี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 
ไหว
กูเดินไม่ไหวเลยสัตว์
อาร์โกเตรบี
กู ping ไม่ไหวไอ้สัตว์โอ้โอ้โห
มึงเห็นมึงเห็นกูพูดในเกมว่าอาร์โกเตบี
คือป่ะ
อาร์โกเตบีอาร์โกเตบีอาร์โกเตบี
โอ้ปิด